สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ในเวลานี้เราทราบกันดีครับว่าโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมทั่วทั้งโลกนั้นก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองวันล้าน นะครับสองวันล้านคนสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ และก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลง แม้ว่าบริษัทยาต่างๆนั้นก็เร่งในการที่จะผลิตวัคซีนหลายประเทศครับรับวัคซีนแล้วก็เริ่มที่จะฉีดให้กับบรรดากลุ่มเสี่ยงกันไปบ้างแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่หลายคนนั้นห่วงเนี่ยนะครับหลังจากที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดนั้นก็มีการพบการกลายพันธุ์นะครับ ซึ่งตัวล่าสุดก็คือพบที่ ประเทศอังกฤษทำให้การแพร่เชื้อนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การกลายพันธุ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นอยู่สองจุดด้วยกันก็คือที่อังกฤษและก็ที่แอฟริกาใต้ ทั้งสองจุดนี้ก็ทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าล่าสุดน่าตกใจครับคุณผู้ชมจากการเปิดเผยของทาคาจิวาคิตะผู้อำนวยการสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนั้นพบนะครับสายพันธุ์ใหม่ของไวรัสโคโรนา หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์ที่พบที่อังกฤษและไม่ใช่สายพันธุ์ที่พบที่แอฟริกาใต้เป็นสายพันธุ์ใหม่อีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทางการญี่ปุ่นนั้นจะต้องไปดำเนินการในการศึกษาว่า มันจะส่งผลอย่างไร กับผู้ติดเชื้อ การติดเชื้อจะเร็วขึ้นแบบสายพันธุ์ของอังกฤษและแอฟริกาใต้หรือไม่ความรุนแรงของสายพันธุ์นั้น จะเป็นอย่างไรแล้วถามว่าไอ้ที่เขาพบเนี่ยนะครับสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นการกลายพันธุ์ล่าสุดที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นพบนั้นมาจากไหน สายพันธุ์ใหม่ของโควิด สิบเก้า ถูกตรวจเจอในนักเดินทางสี่คนครับคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากรัฐอาลามาโซนัสของประเทศบราซิล เดินทางมาที่สนามบินฮาเนดะของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่สองมกราคมสี่คนที่ว่าเนี่ยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่าปีมีปัญหาด้านการหายใจ ผู้หญิงอีกอายุสามสิบกว่าปี ปวดศีรษะและมีอาการเจ็บคอ นอกจากนั้นมีชายวัยรุ่นมีอาการไข้และก็มีผู้หญิงวัยรุ่นอีกคนหนึ่งนะครับคนนี้ไม่แสดงอาการทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกส่งตัวไปอยู่ในสถานที่กักโรคภายในสนามบินของกรุงโตเกียวนั่นแหละนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ มีการออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับอย่างที่บอก สายพันธุ์ใหม่ที่เจอที่ญี่ปุ่นตอนนี้มาจากประเทศบราซิล นะครับเป็นสายพันธุ์นำเข้ามาจากประเทศบราซิล หมอของญี่ปุ่นจะต้องไปดำเนินการในการวิเคราะห์วิจัยต่อว่า สายพันธุ์นี้จะส่งผลกระทบอะไรอย่างไรต่อมนุษย์ ก็ติดตามต่อนะครับ น่ากลัวนะครับสำหรับเรื่องของโควิด สิบเก้า ฝากถึงคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยังคงจะต้อง รักษามาตรการ เว้นระยะห่างทางสังคม ต้องรักษามาตรการในเรื่องของการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญออกจากบ้านไปเมื่อไหร่สวมหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อที่จะช่วยกันให้โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเรานั้นเนี่ยนะครับไม่แพร่กระจายมากไปกว่าทุกวันนี้ เราเชื่อว่า เราสามารถที่จะสู้กับมันได้ถ้าหากว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจขออย่าพาตัวเองไปเป็นภาระของบุคลากรทางการแพทย์อีกคนหนึ่งนะครับและที่สำคัญถ้าเราติดเชื้อคนที่อยู่ใกล้ตัวเราจะติดเชื้อไปก่อนคนอื่นดังนั้นช่วยกันในการที่จะรักษามาตรการเหล่านี้อย่างเข้มงวดอย่างเข้มข้นครับ